สระว่ายน้ำระบบโอโซน มีพูลบาร์ด้วย ห้องซูพีเรีย ราคาเริ่มต้นที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ห้องดีลักซ์กว้างขวางใหญ่โต ราคาเริ่มต้นเพียงคืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่จอดรถกว้างขวาง จอดได้มากกว่า ห้าสิบ คันขึ้นไป ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage Lanna Oriental Hotel หรือว่าข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นอาหารอร่อยๆที่ Tawan Restaurant ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย